สวัสดีครับ ตอนนี้เข้าหน้าหนาวแล้ว เกาหลีก็เริ่มหนาว มาดูกันว่าหน้าหนาว หนาวมากๆเกาหลี มีวิธีอะไรที่ ป้องกัน ความหนาวอยู่ได้อย่างไรนะ มีวิธีมา บอกว่าพวกเราใช้ชีวิตอย่างไร ในหน้าหนาว นี่เลยครับ อันนี้เรียก เสื่ออุ่นนะครับ หรือที่นอนอุ่น มีหลายมีหลายแบบ อันนี้เป็นแบบพลาสติก มีหลายแบบหลายราคา พลาสติกข้างนอก ข้างในจะเป็น จะเป็นเหมือน อะไรอ่ะ เหมือนสายไฟหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง อันนี้มีแบบพลาสติก อันนี้ราคาอยู่หลักหมื่น ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ เป็นที่นอนแบบนี้เลย แล้วข้างในบรรจุ มีสายไฟแบบนี้ สายไฟแบบแบบอันนี้อยู่ข้างใน จะเป็นแบบนี้จะหลักแสนเลยนะครับ แพงหน่อย อันนี้ผมจะใช้ใช้แบบนี้ ก็จะเสียบปลั๊ก นี่ครับ มีปลั๊กเสียบ เสียบปลั๊กแล้วก็จะ นี่ ก็จะมีให้เราเปิดอย่างนี้ ครับ เปิด จะอยู่ที่ลำดับหนึ่ง ลำดับสอง มีถึงเจ็ดนะครับ แต่ว่าเปิดแค่ถ้าหนาวมากๆก็เปิดแค่สอง ก็จะอุ่นแล้ว ลำดับหนึ่งก็พอดีร้อนเหงื่อแตกเลยครับ เราจะใช้แบบนี้พลาสติกอย่างเงี้ยแล้วเราก็ จะใช้ ผ้าห่ม หรืออะไร ผ้าห่มเนี่ยปู หรือผ้าปูที่นอนนะแต่ส่วนมากจะผมใช้ผ้าห่มอย่างเงี้ยหนาๆอย่างนี้เลย ปูข้างบนนี่อีกทีหนึ่ง จะมานอนแบบนี้ไม่ได้นะมันร้อนเกินไป ต้องใช้ผ้าห่มปูทับหรือเป็น หรือเป็นที่นอนนะที่นอนแบบนี้เอามาปูทับข้างบน สองชั้นสามชั้นก็แล้วแต่ แค่นี้ก็อุ่นแล้วครับอยู่ได้ แต่พื้นเนี่ยใต้พื้นเนี่ยนะครับของห้องที่เกาหลี เขาก็จะมีระบบวางระบบท่อข้างข้างใต้เนี่ย ก็จะมี เราก็จะเปิด อันนี้ก็จะมีอันนี้ ครับเครื่องทำน้ำอุ่น เนี่ยกดเลย เครื่องทำน้ำอุ่นของเกาหลี เปิดก็จะทำงานอัตโนมัติ จะเอาความร้อนแค่ไหนกี่องศา ก็จะไหลเข้ามา ไหลเข้ามาใต้พื้น มันก็จะอุ่น แต่ผมไม่ใช้ครับ มันจะเปลืองไฟ เปิดทั้งคืนทั้งวันนะ อย่างถ้าหนาวมาก เปลืองไฟ ในห้องก็จะอุ่น แล้วอีกอย่าง ในห้องอุ่น อากาศข้างนอกมันเย็น มันจะทำให้หน้าต่าง หน้าต่าง เป็นไอน้ำ ก็เกิดเชื้อราในห้องได้ มาอยู่นี่ก็ไม่ ไม่ค่อยได้เปิด ไม่ได้เปิดอย่างนี้ จะใช้แค่อาบน้ำ แล้วผมก็จะใช้อย่างเงี้ย แค่นี้ก็อยู่ได้แล้ว ถ้าไปใช้บ้านเราก็น่าจะดีนะ มันจะร้อนเหมือนระดับที่คนที่เขาอยู่ไฟมากระเป๋าน้ำร้อนนะร้อนได้ระดับนั้นเลย ถือว่าดีอยู่ครับ อันนี้พลาสติกก็ราคาอยู่ที่ สองสามหมื่นวอน แต่ถ้าเป็นแบบนี้ แพงหน่อย นะครับ อากาศหนาวแล้ว หนาวทั่วไป หลายประเทศ ตกหิมะตกแล้ว เกาหลีก็ถือว่าหนาวมาก ระดับที่ ช่วงหนาวจะจัดก็ลบ ลบยี่สิบ ลบสิบ แล้วก็ต้องอยู่แบบนี้ ใช้แบบนี้ถือว่าดีที่สุด ก็ หนาวแล้วรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ